สวัสดีค่ะ ยิน WegoVegan ค่ะ จากคลิปที่แล้วที่เราทำพริกหม่าล่ากันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเราก็จะชวนเพื่อนๆมาทำบะหมี่หม่าล่าค่ะ รับรองว่าแซ่บเผ็ดซ่าชาลิ้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาลวกบะหมี่กันก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็จะมาทำซอสหม่าล่ากันนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เริ่มจาก ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำเชื่อมค่ะ ผงซุปเห็ดหอม และนี่เลยพระเอกของเราขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้หม่าล่าค่ะ พริกหม่าล่าที่เราทำเองใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันงาค่ะ หม่าล่าเนี่ยเขาเข้ากันดีกับน้ำมันงานะคะ คนให้เข้ากันดีนะคะ คนให้เนียนเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ก่อน น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่บะหมี่ของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้ยินเลือกใช้บะหมี่เจของนูดดี้นะคะ ใช้สองก้อนค่ะ ใส่ลงไปเลย ลวกเขาพอนี่นุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ เราสังเกตดูเราลองหยิบเขาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เส้นเขาจะนุ่มดีแล้วค่ะ นุ่มดีละ เราก็คีบไปใส่ ซอสของเราเลยนะคะ ว้าบ สะเด็ดน้ำนิดนึง คราวนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมมากๆ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ โรยงาขาว ก้านผักชี แล้วก็พริกแดง แค่นี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบะหมี่หม่าล่าของเราทำจากพริกหม่าล่าที่เราทำเองนั่นเองค่ะ หน้าตาดูน่ากินนะคะ สีสันจัดจ้าน เผ็ดซ่าชาลิ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ว้าว เส้นดีมาก เส้นดีมาก อื้อหือ เส้นดีมาก ตัวซอสอะมันเคลือบเส้นเนาะ แล้วมีความหอมแบบว่ามาเต็มมากค่ะ ผงพริกสูตรนี้คือหอมมากๆ อร่อยจริงๆค่ะ แนะนำให้ไปลองทำกันนะคะ ทำง่ายมาก บะหมี่หม่าล่าทำเองได้ที่บ้านได้ง่ายๆค่ะ ค่ะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้ที่เรานำมาฝากกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ WegoVegan กินเจไปกับเราขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ